สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายสิเลิกงานแล้ว <laughs> ยี่มวนกุ๊บ เบิ่งดูพี่น้อง ทางไปทำงานยายสิเด้อค่ะเด้อเบิ่งดูเบิ่งชมวิวไปนำกันเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆจ้าสวยไหมคะ ภูเขานะคะ ฟ้าเหลี่ยอามตามเลยนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ เพื่อนจ๋า <laughs> เพื่อน เอฟ ซี ที่รัก <laughs> เมื่อนี้ยายสิบ่ได้เป็นบ่ได้ขับรถเด้อพี่น้อง เออ ยายสิมีเพื่อนขับรถให้ค่ะ ก็เลยมานำเขาเบิ่งดูค่ะเบิ่งดู กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน ขณะนี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ งามบ่งามบ่งามบ่ เออ เออ ปกติเจ้าของขับรถบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องมาขับรถกลับบ้านนำกันเด้อค่ะเด้อ มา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  พูดเห็นบ่ ขับรถกลับบ้านมื้อนี้มี มีคนขับรถให้นั่งเด้อครับมื้อนี้โอ้นี่แต่ทางทางไปเฮ็ดงานเด้อเพื่อนๆเด้อ ทางยายสีเฮ็ดงานนี่ขึ้นเขาเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นอยู่ในเมืองเด้อค่ะยายสีอยู่อั่นเทิงดงเด้อค่ะ <laughs> อยู่เทิงดงเทิงดง ทางนี้ทางนี้อันร้านขายไวน์เด้อค่ะพี่เพื่อนจาน ร้านไอ้บริษัทเขาอันผลิตไวน์เด้อค่ะเพื่อนๆว่าหันเห็นทันบ่ว่าหันบ่ทันเนาะเอาไว้โพดโอ้ยเพี้ยนกันขับรถไว้โพดเนาะโพดพี่เพื่อนๆมีโรงงานขายไวน์เด้หม่องยายสีอยู่ค่ะเยอะแยะมีหลายบริษัทเด้อค่ะเพื่อนๆจ้า เอาบ่สิส่งไปให้ผู้ใดอยากได้สั่งมาเด้อ งามบ่พี่น้องนี่แหละทั้งปลาเห็ดเพื่อนๆจ้า ยายสิไปหาเห็ดก็สิไปทางนี้สิแหละค่ะเพื่อนๆนี่พูนหม่องเฮ็ดงานยายสีอยู่พุ่นเด้อพุ่นนั่นคอม้อยอยู่พุ่นไอ้เทิงเขาพุ่นเด้อค่ะ นี่ เป็นบ่เพื่อนๆทางกลับบ้านมึงดูหรอกโอ้ยบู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  <laughs> โค้งปันงูลอยน้ำเพื่อนๆเอ้ย เห็นบ่ ทางไปเฮ็ดงานยายสีนี่โอ้ขึ้นเขาเด้อค่ะเด้อบ่แม่นเขาในเมืองเด้อค่ะเด้อ ขึ้นเขาจ้า <laughs> เป็นได้พี่น้อง <laughs> เฮ็ดให้เบิ่ง <laughs> หากลับบ้าน <laughs> เลิกงานแล้ว <laughs> ซ้ำนี่ล่ะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะเด้อเออคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสู้ชีวิตกันแนวนี้ล่ะ ไปเฮ็ดงานกับหมู่ก็สลับกันไปจ้ะเวลานั้นกับเพื่อนเขาก็ไปนำเฮาเฮาก็ไปกับเขาสลับกันก็บ่เปลียงน้ำมันรถ <laughs> ซ้ำนี่ล่ะเฮ็ดให้เบิ่งซื่อพ้อกันอยู่บ้านมาเด้อมื้อแลงอ่ะผู้ใดอยากกัน มาคุยกันหากระเบื้องหิมาเด้อมาหายายสิสิได้กระเบื้อง <laughs> ติดไม้ติดมือกลับบ้านมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอซ้ำนี่ล่ะพ้อกัน คลิปหน้าบ๊ายบาย love love ทุกคนนะคะขอบคุณที่มาชมค่ะบ๊ายบาย